ก็เข้าใจในวันนี้บ่มีเจ้าแล้ว ดวงแก้วก่อนคำจากไกล เจ็บแค่เดิมเจ็บแค่เดิมที่
Have swan there, swan, swan.
ใจ สลาย บ่อาจหายลบเลือนจากใจได้
How I can back?
No.
You ever see?
So what?
Can eat or not?
I can eat hundred percent.
Duck have swimming pool also.
So.
<laughs> Nibbling.
Uh, where am I?
Huh?
There's the daughter.
Why?
Oh, look one. Look here.
Hair. Oh.
Need barber.
Now have hair.
Two times a year must cut.
Hair very nice, huh?
What my work here?
Huh?
I think my work here not correct.
ทุกอย่างทุกพื้นที่เป็นเกษตรได้หมด
ใช่ ชอบตรงนี้แหละ โอ้ยแพ้
ดูสิ หรือว่ามะม่วง แล้วเขาปล่อยเล่นน้ำมั้ง
ใช่
You eat?
เนี่ยไปกัด
Darling, you eat?
Ja, lecker, lecker, lecker.
หมาไปกัดห่านคิดดูสิสมควรไหมสมควรเกิดไหมน่ารักอ่ะ ทำไมลูกไปกัดเขาเหรอลูกแม่เสียใจ
อืม
แม่ปลูกสามปีแม่ก็เสียมาสามปีนี่แล้วค่ะ เขาอยู่ที่บ้านเป็นกี่ปีแล้วคะ
ไม่เขาปลูกก่อนเราอีกมั้งใช่ไม่มีดอกไม่มีลูกเลย
ก็นั่นแหละ นี่แหละหนูก็เคยคิดใจ
This is okay one baby one mama.
ปูค่ะ สีขาวด้วย โนโนสามอ๋อสี่ตัว เป็นไงลูกหนูมีความสุขไหม
เฮ้ย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าไม่ยุ่งจะไป แล้วจะยิงยาวที่ขึ้นเมืองกาญกันเลย พักผ่อน แต่ว่าอันนี้ก็ห่วง
ของเด็กๆใช่ตอนนี้อย่าเพิ่งเลย
ห่วงเด็กๆเจ็ดตัว ไปชินชู
Ja, kann ich eng werden.
อืม โอ้ ว้าวว้าวว้าว
Okay.
Very beautiful. <laughs> Oh my God.
Genug.
โอ้ ขโมยให้อาหารปลาเขา
โอ้ขอบคุณเราไม่ช่วยเรา ไม่ต้องจ่ายเงินเดือน มีปลานู่น
มีหลายอย่างอยู่
ไกลๆมันจะได้มองเห็น
อู้ big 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 size
Ja, hallo, ja, ja.
ดูดิ บิวสร้างต่อสร้างต่อไม่จบ
โครงการไม่จบ Oh, she's lady. She lady. The white is man.
ยังเคยอยู่เขาเคยนอนฟังหมอนที่เจ้าเคยไฟยังเก็บไว้แทนใจน้องลาอยู่ดาวอยู่ทางนั้นสบายดีไหมเป็นจึงได้บ่ฮู้เลยอีหลายอ้ายคิดว่าเจ้าเด้ออยู่ทางนั้นสบายดีไหมเป็นจึงได้บ่ฮู้เลยอีหลายอ้ายคิดฮอดเจ้าเด้อ